กำไรของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดเลยเนี่ยนะที่เรา cover เนี่ยนะครับจะปรับลดลงประมาณ 3% นะถ้าขึ้นค่าไฟเนี่ย 20% sector ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะหลักๆเลยนะครับนะปรากฏว่าเป็น sector โรงแรม นะโรงแรมและการท่องเที่ยวนะเพราะว่าเขาใช้ไฟเยอะตัวแรกเลยที่โดนเยอะสุดเลยนะครับนะคืออิตาเลียนไทย ITD นะครับ กระทบ earning ปีหน้าเราสมมุติว่าขึ้นค่าไฟ 20% ก็พอนะครับนะกระทบ earning ปีหน้า 54% ถัดมาตัวที่ 2 ก็คือตัวของ SHR นะครับ S Hotel Resort
เวลาเราพูดถึงการปรับค่าไฟฟ้า FT เนี่ย ด้านบวกอ๋อก็จะ มีโรงไฟฟ้า B กริมกับ GPSC ที่คาดว่าจะได้ประโยชน์นะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคุยก็จะประมาณนี้แต่คำถามคือว่าถ้ามองในทางกลับกันน่ะ กลุ่มไหนบ้างล่ะที่น่าจะได้รับผลเชิงลบต่อการเตรียมปรับค่าไฟฟ้า FT อีกครั้งหนึ่งในเดือนกันยายนซึ่งมติก็ออกมาแล้วเนี่ยกลุ่มไหนน่าจะได้อานิสงส์เชิงลบบ้างครับคุณเอครับ
ครับก็จริงๆถ้าเราไปดูในแง่ของตัวการปรับขึ้นค่า FT รอบนี้นะครับนะก็ต้องบอกว่าจริงๆเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับ FT บางคนอาจจะเอ๊ะมันคืออะไรนะครับมันคือ Fuel Adjustment Charge นะครับ ก็คือพูดง่ายเลยว่ามันคือต้นทุนผันแปรในการผลิตไฟฟ้าที่ต้องบอกว่าทางด้านของตัว EGAT กับรัฐบาลแล้วกันนะไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนะมันก็คือมีอะไรบ้างเช่นต้นทุนในเรื่องของเชื้อเพลิงนะฮะเช่นราคาน้ำมันขึ้นแก๊สขึ้นถ่านหินขึ้นนะครับนะพวกนี้นะครับมันก็ต้องพูดง่ายๆแล้วกันว่าผลักไปให้คุณยุทธนาผลักไปให้ผู้บริโภคแหละนะครับ
ครับ อ่า
สองนะครับเวลาเราซื้อไฟฟ้าใช่ไหมครับจากทางด้านของลาวกับมาเลเซียนะครับเวลาไปเล่นเกมอะไรก็ตามในโทรทัศน์เนี่ยถ้าเขาถามว่าเราซื้อไฟฟ้าจากประเทศไหนจะได้ตอบได้เราซื้อลาวกับมาเลเซียนะครับเวลาเขาขึ้นค่าไฟปรับขึ้นอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็ต้องพาสไปให้กับทางด้านของตัวประชาชนอีกนะครับนะอันเนี้ยเป็นต้นนะครับนะที่ทำมีการปรับขึ้นในเรื่องของตัว
ครับ อืม อืม ครับ
fuel adjustment charge หรือว่าเรียกย่อว่า FT นะก็จะมีการปรับทุกๆ4เดือนนะครับนะก็คือไล่ไปเดือน1ถึงเดือน4เดือน5ถึงเดือน8นะแล้วก็เดือน9ถึงเดือน12นะครับรอบนี้เนี่ยที่เรารู้กันดีอยู่แล้วก็คือขึ้นค่า
อืม
FT มาประมาณ68สตางค์นะครับในเดือนกันยาถึงธันวานะครับแต่ถ้าเรารวมทั้งปีมาเลยนะรวมทั้งปีตอนนี้ขึ้นค่า
ครับ
FT มาแล้วประมาณ 0.9343 นะครับสตางค์นะครับนะ
อืม
0.9343 บาทพูดอย่างนี้กัน
เกือบบาทหนึ่งอะ
0.9343 บาทเกือบบาทคิดง่ายๆนะครับนะก็ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ก็แน่นอนนะครับนะก็คือค่าไฟเนี่ยขึ้นมาประมาณสักเกือบ 20% ละนะครับในปีนี้นะครับเราก็เลยมีการลองทำ sensitivity analysis ดูนิดหนึ่งนะครับนะว่าเอ๊ะถ้าให้ sector ต่างๆในประเทศเนี่ยนะครับนะมีการปรับขึ้นค่าไฟนะครับนะก็คือพูดง่ายๆเลยว่าถ้าค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ตัว FT เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยมันจะกระทบกับ sector อะไรยังไงบ้างนะครับนะที่จะมีผลกระทบนะครับนะแล้วก็เรามีการทำ sensitivity 2 อย่างนะครับนะก็คือพูดง่ายๆเลยว่าอันที่1นะให้ขึ้นค่าไฟเนี่ย 20% นะครับคือขึ้นค่า FT เนี่ยจากค่าไฟฐานหลักเนี่ยนะครับนะขึ้นมาประมาณ 20% กับอันที่ 2 คือขึ้น 30% นะซึ่ง 30% ก็อาจจะดูโหดไปนิดนึงนะมันดูเยอะไปนิดนึงถ้าจะขึ้น 30% แต่ว่ามันก็คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็มีเป็นความเป็นไปได้ถ้าราคาน้ำมันเนี่ยยังปรับตัวสูงขึ้นอยู่ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูนะครับนะผลกระทบเอาแบบสั้นๆให้ดูแล้วกันนะครับนะ ถ้าเรามาดูผลกระทบเนี่ยของตัว sector นะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็บอกว่านะครับ sector ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะหลักๆเลยนะครับนะปรากฏว่าเป็น sector โรงแรม นะโรงแรมและการท่องเที่ยวนะเพราะว่าเขาใช้ไฟเยอะนะครับที่เราไปพักโรงแรมต่างๆเนี่ยเปิดแอร์เปิด
อืม
ทางด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะเขาค่อนข้างจะใช้ไฟเยอะนิดหนึ่งนะก็จะเป็นผลกระทบในกลุ่มของ sector โรงแรมนะครับแล้วก็ใน sector พวกเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ sector พวกร้านอาหารนะก็จะได้ผลกระทบในเชิงลบนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดู 10 ลำดับแรกเลยดีกว่านะครับนะของตัวหุ้นนะที่จะได้ผลกระทบในเชิงลบแล้วก็เราเปรียบเทียบให้ดูว่าผลกระทบในแง่ของกำไรเนี่ยจะกระทบเท่าไหร่บ้างเพราะว่า ถ้าเรามีการปรับขึ้นค่าไฟเนี่ย 20% คือเรา base on ปีหน้ากำไรนะครับ กำไรของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดเลยเนี่ยนะที่เรา cover เนี่ยนะครับจะปรับลดลงประมาณ 3% นะถ้าขึ้นค่าไฟเนี่ย 20% นะครับนะค่า FT ขึ้น 20% แล้วถ้าขึ้นค่า FT ไปเนี่ย 30% นะครับนะจากค่าไฟฐานหลักเนี่ย มันจะกระทบกำไรปีหน้า 4% คือพูดง่ายกระทบประมาณ 3-4% นะครับนะของกำไรทั้งปีของปีหน้านะครับอาจจะดูไม่ได้เยอะมากนักนะครับนะแต่แน่นอนบาง sector อาจจะโดนเยอะนิดหนึ่งนะครับนะ
อืม
เรามาเริ่มต้นนะครับนะ sector ผมไล่ตามตัวหุ้นที่จะโดนผลกระทบจากในแง่ของค่าไฟที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเยอะที่สุดก่อนนะครับตัวแรกเลยที่โดนเยอะสุดเลยนะครับนะคืออิตาเลียนไทย
ครับ
ITD นะครับ กระทบ earning ปีหน้าเราสมมุติว่าขึ้นค่าไฟ 20% ก็พอนะครับนะกระทบ earning ปีหน้า 54% นะเพราะว่าเขาขาดทุนอยู่นะพอมีค่าไฟปรับขึ้นอีกเนี่ยมันก็ทำให้ตัว
อืม
base เองก็เลยมีการขาดทุนเยอะขึ้นก็เลยกระทบ ITD มากที่สุดนะแต่ก็แน่นอนอย่างที่เราทราบไปแล้ว ITD ก็คงไม่ได้มีใครแนะนำซื้อนะครับ นะอ่ะ
อืม
ถัดมาตัวที่ 2 ก็คือตัวของ SHR นะครับ S Hotel Resort นะที่ผมบอกไปว่าเขามีค่าไฟเยอะเพราะว่าทางด้านของกลุ่มโรงแรมและการท่องเที่ยวเนี่ยค่าไฟคิดเป็นประมาณ 7% นะของค่าใช้จ่ายต้นทุนของเขาอะนะครับนะคือค่าไฟเยอะนิดหนึ่งนะครับก็ตรงนี้จะกระทบกำไรเนี่ยปีหน้าประมาณ 20%
อืม
นะครับ 20% อันนี้ based on ว่าถ้าเขาไม่ได้มีการปรับค่าห้องเพิ่มขึ้นตามนะครับอันนี้คือ assumption ว่าทุกอย่างคงที่แต่ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าเขามีการปรับค่าห้องเพิ่มขึ้นได้ก็อาจจะ
ครับ
cover ตรงนี้ได้ซึ่งเราก็คิดว่าเขาจะปรับค่าห้องขึ้นอยู่แล้วนะเพราะว่าคุณยุทธนาก็พร้อมที่จะจ่ายอยู่แล้วนะครับนะเพื่อไปท่องเที่ยวนะฮะ ที่ 3 คือมินนะครับมินก็ต้นทุนอยู่ประมาณ
ครับ
7% นะครับนะของค่าไฟอ่ะ 7% ของ total cost ทั้งหมดของเขานะทั้งร้านอาหารทั้งโรงแรมนะครับอันนี้จะกระทบกำไรประมาณ 15% นะครับ
อืม
มินกับ SHR มีบางอย่างเหมือนกันก็คือว่าเขามีพอร์ตโรงแรมอยู่ในทางด้านของยุโรปนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุโรปเองเนี่ยตอนนี้มีการปรับขึ้นค่าแก๊สเนี่ยสูงมาก
อืมๆๆครับ
นะครับค่าแก๊สในราคาแพงมากในยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนค่าไฟในยุโรปเองของโรงแรมที่ใครมี portfolio แถวนั้นเนี่ยก็ต้องปรับตัวสูงขึ้นมากด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันกระทบกับ earning มากกว่าโรงแรมในประเทศนะครับตัวที่4นะครับนะคือ Centel
อืม
นะโรงแรมอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นในประเทศนะก็ค่าไฟก็คิดประมาณ 7% ของ total cost จะกระทบกำไรประมาณ 14% นะครับ 14% ตัวที่ 5 คือ CPF นะ CPF เนี่ยต้นทุนค่าไฟเนี่ยของโรงงานเขาเนี่ยแค่ 2% นะไม่เยอะมากนักแต่จะกระทบกำไรเนี่ย 11% นะครับเนื่องจาก margin ของตัวพวกโรงงานของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะ thin นะถ้าต้นทุนค่าไฟเพิ่มขึ้นแล้วไม่สามารถผลักอย่างอื่นได้เนี่ยนะครับก็จะกระทบกำไร 11% ในปีหน้านะครับ ถัดมาตัวที่ 6 คือ TU นะเช่นเดียวกับ CPF นะครับก็คือมีค่าไฟคิดเป็นประมาณ 4% นะครับ 4% ของ cost ทั้งหมดนะครับจะกระทบกำไรประมาณ 11% เหมือนกับ CPF นะครับ อีกตัวหนึ่งคือเอราวัณตัวที่7นะครับเอราวัณก็มีค่าไฟตัวเป็นต้นทุนประมาณ 7% แล้วก็กระทบ earning ประมาณ 9% นะครับนะอันนี้ก็ไล่ตาม
อืม
earning แล้วก็ตัวที่ 8 กับ
ครับ
9 คือปูนใหญ่กับ SCGP นะครับปูนใหญ่กับ SCGP นะครับค่าไฟคิดเป็นประมาณ 4% นะของ total cost ของเขากระทบกำไรประมาณ 7% ทั้งคู่นะครับในปีหน้าถ้าค่าไฟขึ้นเราไม่ได้ปรับอย่างอื่นขึ้นตัวสุดท้ายคือ IVL นะครับเพราะว่า IVL มีโรงงานอยู่ในยุโรปเยอะนะครับนะ
อืม ยุโรป อืม
เนเธอร์แลนด์โปแลนด์อะไรต่างๆของเขานะครับแล้วยุโรปอย่างที่บอกไปแล้วค่าไฟเพิ่มสูงขึ้นจากราคาแก๊สนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ต้นทุน IVL ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4% ของ total cost นะครับก็จะกระทบกำไรประมาณ 6% ของปีหน้านะครับนะก็จะเป็น
ครับ
10 ตัวหุ้นหลักนะที่มีผลกระทบในเชิงลบถ้าค่าไฟมีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วไม่ได้มีการปรับราคาขายสินค้าอะไรเพิ่มขึ้นตามด้วยนะครับ
ครับ1 ITD อิตาเลียนไทยคาดว่าจะกระทบกับกำไร 54% 2 HHR สิงห์โฮเทลคาดว่าจะกระทบกำไร 20% 3 มินไมเนอร์คาดว่าจะกระทบกำไร 15% 4 เซนเทลบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าคาดว่าจะกระทบกำไร 14% 5 CPF คาดว่าจะกระทบกำไร 11% 6 TU ไทยยูเนียนกรุ๊ปคาดว่าจะกระทบกำไร 11% 7 ดิเอราวัณกรุ๊ปคาดว่าจะกระทบกำไร 9% 8 SCC ปูนใหญ่คาดว่าจะกระทบกำไร 7% เท่าๆกับ SCGP และตัวที่ 10 ก็คือ IVL Indorama Ventures จำกัดมหาชนคาดว่าจะกระทบกำไรประมาณ 6% นะครับคุณเอนะอันนี้คือ
ครับผม
นะผลกระทบเชิงลบจากการขึ้นค่าไฟฟ้า FT ตั้งแต่ต้นปีนะจนกระทั่งถึงงวดสุดท้ายเนี่ยประมาณสัก 20% คาดการณ์ว่าจะกระทบกำไรอย่างไรนี่คือ 10 บริษัทที่ CGS CIMB ประเทศไทยคาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุดเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ หลักสูตรปิดออนไลน์เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn Money Plus ออนไลน์ 010 หลักสูตรที่ 10 นะครับ ท่านที่พลาดสดไปและพร้อมจะชมย้อนหลังเชิญได้นะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจเชิญได้เลยครับนะเป็นจังหวะที่เหมาะมากนะครับและนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสม บวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับ อันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการ เลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลย นี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร 2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ 2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร 3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ 5+7 ครับลงทุนแนว VI บวก ทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ